สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเช็คอินกันที่โรงแรมอสิตารีสอร์ทนะคะ ที่อัมพวาค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมที่อยู่ติดริมคลองนะคะ บริเวณล็อบบี้ค่ะ บริเวณสปาของที่นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้ เงียบสงบอ่ะ โอ้มีสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำเล็กๆนะคะ แต่ก็ดูโอเค บรรยากาศร่มรื่น ที่นั่งต่างๆในรีสอร์ทก็โล่งๆไกลๆนะคะ ไม่แออัด ถ้าฝนตกก็น่าจะอากาศดีนะเนี่ย นี่เป็น <laughs> โอ้ยเขามีดนตรีสดนะคะ
จริงๆลดเสียงได้กว่านี้นะ ดังไปหน่อย
มาค่ะ เรามาดูห้องพักกันนะคะ นี่เป็นชื่อห้องอะไรล่ะเนี่ย โอ้ โอ้มีโซฟาด้วยนะคะ เขาเปิดไฟแล้วหรือยัง เปิดแล้วค่ะ สว่างสุดแค่นี้ ก็คือห้องนี้ มี1เตียงนอน แล้วก็มีโซฟา แล้วก็มีระเบียงนะคะ ด้านหน้าเป็นคลอง ไหนลองเปิดไปสิคะ คือทุกห้องเขามีความเป็นส่วนตัวนะ มีกำแพงเป็นของเขา มาดูห้องพักกันนะคะ นี่เราพักห้องแบบ ใหญ่สุดของเขานะ เขาเป็นสไตล์นกนกนะ อ้าว นี่ห้องเราเหรอ ทำไมรองเท้าเยอะอย่างเงี้ย ห้องวันนี้นะคะ เป็น เตียงคู่ เอ้ย เตียงเดี่ยว แล้วเราก็มีเสริมตรงโซฟาเบด แล้วก็เสริมที่นอนอีกอันนึงนะคะ นอน4คนได้สบายเลย มาดูห้องน้ำก่อนนะคะ จ๊ะเอ๋ มีทั้งอ่างล้างหน้า โซนฝักบัวอาบน้ำ อ๋อ เขาก็ทำเป็นสัดส่วนนี่เนาะ เอาแล้วด้านนอกอะไรเนี่ย โอ้ ด้านนอก อีกฝั่งหนึ่งมีชักโครกอุ๊ยผ้าเช็ดตัวและนี่เขาให้อะไรมาเนี่ย กางเกงเล ฮะ ใช่ใช่เขามีกางเกงเลให้ด้วย หน้าบ้านมีคลองเป็นของตัวเองนะคะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำยามเย็นค่ะ ฝนเพิ่งตกไป ขณะนี้เวลา 5:30 จะ 6 โมงแล้ว บริเวณที่พักของโรงแรมนะคะ เขาก็มีห้องแบบที่เป็นบ้านเดี่ยวๆเนาะ แล้วก็เป็นเรือนไทยด้วย มีห้องบนเรือนไทยด้วย สนามหญ้ากว้างขวาง ตอนนี้คนกำลังทยอย ไป ทานอาหารนะคะ วันนี้เราสั่งอาหารเซตโตะไว้ เมนูเย็นวันนี้นะคะ เป็น อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องดื่มแถมมา มาการิต้า จินโทนิก ใสๆ วัยรุ่นชอบ คลีน แล้วก็ ครับ สิ่งนี้เรียกว่าข้าวสวยค่ะ
คนละจานเลย
ไม่ ข้าวเซตละ2จานมั้ง ใช่ไหม เซตละ2จาน เพราะว่ามันเป็นเซตสำหรับ2คน แล้วก็มีปลา โอ้ย ขอสลับปลานึ่งมา กุ้งเผาฮะ แล้วก็เมนูในเซตนะคะ อันนี้เป็นปลานึ่ง โอ้
ชื่ออะไรบ้างคะ
พิงค์เลดี้
มาการิต้า เนี่ย
<laughs> และน้ำส้มนางเอก
ออเรนจุย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ที่ Asita Eco Resort ว้าย เห็นนะ คุณเห็นไหมเมื่อกี้ อุปกรณ์ใส่บาตรของเรา แล้วหยิบไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ห้องอาหารนะคะ นี่กินอะไรดี มีไส้กรอก แฮม ข้าวผัดโบราณ อุ้ยน่ากินมากเลย ก็ปลาเก๋าผัดขิง ผัดซีอิ๊ว มีไก่สับใบกะเพรายินดีด้วย แล้วก็ลำมัทฉ่าเขา
ยินดี
<laughs> ไก่สับใบกะเพราแล้วก็กะหล่ำผัดฉ่า ต้มครับ อันนี้เป็นข้าวต้มหมู ข้าวต้มเครื่องกูน่าจะดี
ดูดิหมูเยอะ
เดี๋ยว มันน่าจะดีอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ข้าวต้มมีไข่เจียวนะฮะ <coughs> สายสุขภาพมีสลัดผัก หน้าตาดีใช่ นะกิจกรรมเช้านี้เรา
สีแหละ
เขียวตุ่นๆ เขาให้วาด
สีอะไร
เขามีข้าวเกรียบว่าวให้วาด แล้วเอาสีแดงไหมล่ะ สดใส
มันเป็นน้ำเหรอ
เออ ไม่ มันแค่นี้แหละ จางๆเหรอมึง คนนึงเป็นกระต่ายนะคะ อันนี้เขาเกี่ยวว่า แต่เราไม่ต้องลงสีเต็มก็ได้มั้ง อ๋อ แต่ถ้าไม่เต็มมันจะไม่เห็นเป็นตัวใช่ไหม ลงตัดขอบดูไหม อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วหนูพลิกขอบยังไงอะ
พอเราปิ้งตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็จะเอาตรงนี้มาลองฝั่งนี้
เออ อ๋อ โอเค ก็คือสลับข้างไปเรื่อยๆ
ลองทานได้นะคะ
เชี่ย <laughs> มันเริ่มใหญ่
เราจะพลิกเร็วๆนะคะ
น้องคะ
เพราะว่ามันจะไหม้เร็ว
<laughs> พี่เริ่มตีลังกาแล้ว เราจะเอาข้างนี้ยังไง
เอาฝั่งนี้อีกหน่อย
เออ พี่ใกล้ไหม้แล้ว ไม่ใช่ใกล้ได้นะ ใกล้ไหม้แล้ว ไหม้แล้วลูก <laughs>
เสร็จใช่ไหมคะ หลังจากนั้นพี่กางผ้านำแบบนี้ค่ะ เส้นนี้คือเส้นหลักในการพับนะคะ เดี๋ยวเราจะพับเป็นจรวดนะคะ พับเป็นจรวดลงมาแบบนี้ค่ะ สองข้างซ้ายขวาแล้วก็รีบ ต่อนะคะ ต่อไปเราจะทำลาย หนีบ2จุดตรงนี้ฝนก่อนค่ะ หนีบ2จุดนี้ จัดผ้าให้เสมอกันนะคะ แล้วก็หนีบเลยเสร็จนะคะ หยิบไม้ขึ้นมาคนละ1คู่ค่ะ แล้วก็วางเอียงๆเฉียงๆแบบนี้นะคะ อันนี้อย่าดูจรวดฝนนะฝนมันเละหน่อย <laughs> นี่นะคะ วางเอียงๆเฉียงๆแบบนี้ ถูกค่ะ หลังจากนั้นกดตรงกลางให้แน่นนะคะแล้วก็มัดหัวท้ายเลยค่ะ
หัวใจก็น่ารัก คุณแม่คุณแม่
น้องๆจะมัดยาก ให้มัดแบบนี้นะคะ ขอแน่นๆเลยนะคะคุณแม่ ขอแน่นๆแบบนี้นะคะ
คุณแม่คุณแม่
นี่นะคะ สองข้างซ้ายขวาเลยค่ะ ใช้เวลานานนิดนึงแต่จริงๆไม่ยากค่ะ แต่มันใช้เวลานาน
เสร็จแล้ว
ถ้าไม่คนมันจะเป็นไง
ไม่กระจาย
ผ้าจะด่าง
อ๋อให้มันืซึม
ค อผ้าที่อยู่ข้างในนี้ค่ะ พี่สีไม่เข้าพอไม่เข้าปุ๊บมันจะมีขาวๆโผล่ขึ้นมาให้เห็น
ไม่ถึง อ๋อ
ก็เลยเรียกว่ามันก็คือจะด่าง
เราหลังจากย้อมเสร็จเมื่อกี้มัดแล้วย้อมแล้ว รีดสีแล้วเดี๋ยวล้างนะคะ
ที่ดอกไม้
เราล้างสี
มือฝั่งนี้ปล่อยค่ะ แล้วพี่ก็เอาผ้าชิ้นที่อยู่ด้านหน้าตัวเองนะ
โอ้ โอ้
ด้านหน้าตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ ด้านหลังก็ได้
มาฮะโชว์หน่อยฮะ
พับจรวดลงมาน้อยๆค่ะ
ขอดู
ด้านหลังก็พับมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ
อุ้ยตาย
ให้เสมอกัน
โอ้
ของพี่ถูกแล้ว แต่ว่าตอนนี้
สวย
ใช่ ตรงนี้ขยับนิดนึง ได้แล้วนะ
โอ้ยไหนดูหน่อยคะขอทางนี้ดูหน่อยฮะ
หลังจากนั้นพับอีกครึ่งนึงแบบนี้ค่ะ
ตึงตึงไหนดูสิคะคุณแม่
รีดฝั่งตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเราต้องใช้ฝั่งตรงนี้
ไหนคะโอ้ยตายเดี๋ยวนะคะมีดอกใหญ่ อันนี้น่าจะทำครั้งแรกดูตั้งใจที่เหลือดูแบบ
แล้วหันออกนอกตัวค่ะ
มีดอกเล็กด้วย
นี่ค่ะ
<laughs> ไปค่ะเอาไปตาก
ได้พักผ่อนชาร์จแบตใช้ชีวิต slow life กันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วเด็กๆก็มีกิจกรรมให้ทำด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วมาติดตามว่าพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อในคลิปถัดๆไป วันนี้ขอบคุณค่ะ